ชัยธวัชเตือนรัฐบาลอย่าให้ทักษิณเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว นายชัยธวัชตุลานนท์หัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะผู้นำฝ่ายค้านกล่าวถึงทิศทางการเมืองในปีหน้าว่าตนคิดว่าการเมืองปีหน้าประชาชนกำลังเฝ้ารอการทำงานของรัฐบาลว่าจะมีความชัดเจนมีทิศทางที่ประชาชนจับต้องได้เป็นรูปธรรมอย่างไรต้องยอมรับว่าสามเดือนที่ผ่านมาการทำงานของรัฐบาลยังดูค่อนข้างที่จะสเปะสปะไร้ทิศทางหลายสิ่งที่พูดไว้ยังไม่เห็นแผนงานและเป้าหมายที่เป็นรูปธรรม สำหรับฝ่ายบริหารประชาชนก็ต้องคาดหวังรูปธรรมในการทำงานมากกว่านี้ดังนั้นถ้ารัฐบาลไม่สามารถที่จะผลักดันผลงานของตนเองทำให้ประชาชนไม่พอใจก็จะส่งผลกระทบต่อความนิยมของรัฐบาลด้วยยังไม่ต้องนับว่านโยบายเรือธงที่ยังไม่มีความชัดเจนว่าในอนาคตจะสามารถดำเนินการได้สำเร็จหรือไม่อย่างนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งจนถึงวันนี้ความชัดเจนก็ไม่มีล่าสุดก็บอกว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาจะให้ความชัดเจนในปีหน้าก็เป็นความท้าทายของรัฐบาลที่จะส่งผลกระทบต่อความนิยมของประชาชนอย่างแน่นอน
เอ่อสถานการณ์ทางการเมืองปีหน้าก็ ผมคิดว่าอันดับแรกก่อนเลยผมก็ประชาชน กำลัง เฝ้ารอการทำงานของรัฐบาลนะครับ ว่าจะมีความชัดเจนมีทิศทาง ที่ ที่ ประชาชนเนี่ยจับต้องได้เป็นรูปธรรมยังไงเพราะว่าต้องยอมรับว่าสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย การทำงานของรัฐบาลเนี่ยยังดูค่อนข้างที่จะสเปะสปะนะครับไร้ทิศไร้ทาง นะครับแล้วก็สิ่งที่หลายสิ่งที่พูดไว้เนี่ยมันยังไม่เห็นแผนงานและเป้าหมายที่เป็นรูปธรรม ครับอันนี้ก็คงเป็นเมื่อเข้าสู่ปีหน้าแน่นอนครับ สำหรับฝ่ายบริหารเนี่ยประชาชนก็ต้องคาดหวัง รูปธรรมในการทำงานมากกว่านี้ ถ้ารัฐบาลไม่สามารถที่จะผลักดันผลงานของตัวเองได้ที่ประชาชนพอใจเนี่ยก็น่าจะส่งผลกระทบ ต่อความนิยมของรัฐบาลด้วยนะครับนี่ยังไม่ต้องนับว่านโยบายเรือธงนะครับที่ยัง ยังไม่มีความชัดเจนว่าอนาคตจะสามารถดำเนินการได้สำเร็จหรือไม่อย่าง Digital Wallet ซึ่ง จนถึงวันนี้ความชัดเจนก็ไม่มีนะครับล่าสุด ความชัดเจนก็คือว่า บอกว่ากฤษฎีกาจะให้ความชัดเจนในปีหน้า นะครับซึ่งก็ถือว่าไม่ชัดเจนนะครับก็อันนี้ก็เป็นเป็นความท้าทาย ของรัฐบาลซึ่งจะส่งผลกระทบ ต่อความนิยมของประชาชนอย่างแน่นอนนะครับ
นอกจากนี้ประชาชนยังจับตาดูอยู่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในรัฐบาลหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นก่อนหรือหลังเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งวุฒิสภาสวจะหมดอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีก็คงเป็นประเด็นที่ต้องจับตาเงื่อนไขของสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีให้หมดไปแล้วจะส่งผลต่อเสถียรภาพหรือองค์ประกอบภายในรัฐบาลหรือไม่
นอกจากนั้นก็ ประชาชนจำนวนมากก็กำลังจับตาดูอยู่ว่า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในรัฐบาลหรือไม่
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นก่อนหรือหลัง เดือนพฤษภาคม หกเจ็ด ซึ่งสวจะหมด อำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับอันนี้ก็คงคงเป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูว่าเมื่อเงื่อนไขเรื่องอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยหมดไปแล้วเนี่ยจะส่งผล ต่อเสถียรภาพหรือองค์ประกอบ ภายในรัฐบาลหรือไม่
นายชัยธวัชยังระบุว่าประเด็นที่มีนัยสำคัญอย่างปฏิเสธไม่ได้คือกรณีของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นการใช้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลตำรวจนำไปสู่คำถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไปอย่างถูกต้องหรือไม่ตามหลักเกณฑ์ตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์หรือไม่ถือว่าเป็นการได้รับการปฏิบัติที่เป็นมาตรฐานที่เหนือกว่ากรณีทั่วไปหรือไม่รวมถึงความไม่ชัดเจนว่าระเบียบราชทัณฑ์ใหม่ที่อนุญาตให้มีการควบคุมตัวผู้ต้องขังนอกเรือนจำได้ ซึ่งหลักการใหญ่เป็นเรื่องที่ดีควรจะสนับสนุนแต่เรื่องนี้เท่าที่เราเห็นระเบียบที่ออกมามีการให้อำนาจของเจ้าหน้าที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์ในการพิจารณาว่าใครจะได้รับสิทธิบ้างพอไม่มีหลักฐานชัดเจนก็เลยกลายเป็นใช้อำนาจโดยดุลยพินิจทำให้คนตั้งข้อสังเกตว่าเอื้อประโยชน์ให้คนที่มีเส้นสายคนที่มีอิทธิพลทางการเมืองหรือคนที่มีฐานะหรือไม่รวมถึงตัวนายทักษิณก็จะเป็นปัจจัยสำคัญในต้นปีด้วยว่าถ้าเกิดกรณีที่ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเกิดกระบวนการยุติธรรมแบบอภิสิทธิชนขึ้นมาก็น่าจะส่งผลต่อรัฐบาลเช่นกัน
นะครับ แล้วก็ ประเด็นที่ต้อง เอ่อมีนัยสำคัญอย่างปฏิเสธไม่ได้ก็คือกรณีของคุณทักษิณ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการ ใช้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งวันนี้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วนะครับซึ่งก็มี นำไปสู่คำถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องไหม ตามหลักเกณฑ์ตามระเบียบของราชทัณฑ์นะครับ หรือ การได้รับถือว่าเป็นการได้รับการปฏิบัติที่ เป็น มาตรฐานที่เหนือกว่ากรณีทั่วๆไปหรือไม่ ครับแล้วก็รวมถึงที่สังคมกำลังจับตาอยู่ก็คือความยังไม่ชัดเจนนะครับว่าระเบียบราชทัณฑ์อันใหม่ ที่ อนุญาตนะครับให้มีการควบคุมตัวผู้ต้องขัง นอกเรือนจำได้ซึ่งหลักการใหญ่เป็นเรื่องที่ดีควรจะสนับสนุนเนี่ยแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย ด้วยความที่ เท่าที่เราเห็นระเบียบที่ออกมาเนี่ยมีการให้ อำนาจของเจ้าหน้าที่ นะครับ รวมถึงอธิบดีราชทัณฑ์เนี่ยในการใช้ดุลยพินิจ ในการพิจารณาว่าใคร จะได้รับสิทธิ์ในการที่จะถูกนำไปควบคุมตัวนอกเรือนจำได้บ้างเนี่ยนะครับ อันนี้พอมันมันไม่มีหลักเกณฑ์ชัดเจนก็เลยเลยกลายเป็นอำนาจโดยใช้ดุลยพินิจ นะครับอันนี้ก็ถูกทำให้ คนตั้งข้อสังเกตว่า ระเบียบนี้มันจะไปเอื้อประโยชน์ให้กับคนที่มีเส้นสายมีอิทธิพลทางการเมืองหรือคนที่มีฐานะ ทางเศรษฐกิจที่ดีกว่าประชาชนทั่วไปหรือไม่รวมถึงกรณีคุณทักษิณด้วยใช่ไหมครับคราวนี้เรื่องนี้เนี่ย ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญในช่วงต้นปีหน้าด้วยว่า ถ้ามันเกิดกรณีที่ทำให้ประชาชนรู้สึกว่า เอ่อเกิดกระบวนการยุติธรรมแบบอภิสิทธิชนขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะ ส่งผลสะเทือนทางการเมืองต่อรัฐบาลเช่นกัน นะครับ นี่ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่น่าจะเผชิญน่าจะมีนัยสำคัญในช่วง ปีหน้าโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ